สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดต พาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินซอยมิตรแท้นะคะ เฟสสามค่ะ อัปเดตแปลงที่ว่างนะคะ ตอนนี้ว่าง ซี สอง และ ซี สาม นะคะ แปลงละ หนึ่งร้อยสอง ตารางวาค่ะ ราคาตารางวาละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปา สาธารณูปโภคพร้อมนะคะ ถนนสาธารณะผ่านหน้าแปลงนะคะ นี่เลยบรรยากาศล่าสุดนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ถ้าปรับถมก็จะสวยเหมือนแปลงข้างเคียงของเรานะคะ แปลงละประมาณร้อยตารางวา แต่ของเราเนี่ยแปลงละหนึ่งร้อยสองตารางวานะคะ นี่เลยสดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขนะคะ กรณีผ่อนนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ได้ทันทีนะคะ ปรับถมนี่สวยมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวนนะคะ นี่ นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นนะคะ เราพามาอัปเดตกันค่ะ นี่ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นเดี๋ยวตุ๊กจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ อยู่ใกล้วัดป่าคลอง 11 ด้วยนะคะสำหรับแปลงนี้ นี่ ถือว่าราคาไม่ถึง ห้าแสน บาทเนี่ย ราคาที่สามารถจับต้องได้แล้วก็ผ่อนได้ด้วย ผ่อนสบายๆ จองง่ายๆ ผ่อนสบายๆนะคะ นี่ เดือนละไม่ถึงหมื่นนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ